โอ้สุดยอดครับทีมนี้ นี่ครับมาดูฮะเป็นคู่ที่เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับ ช่วงปิดเทอมครับคุณหมอครับช่วงปิดเทอมเขาทำแบบนี้ก็ได้ครับเป็นไร ไม่นะมาดูคู่นี้ไม่ใช่ธรรมดาผมบอกที่นี้นะครับ เดวันวันนี้ครับแมตช์แรกนี่ก็ชนะทีบีสปอร์ตมา9-1ครับนี่ฮะ แมตช์ที่2นี่ก็ชนะจับใจมา2-0ครับแล้วก็มาเป็นที่หนึ่งของกลุ่มนี้ครับ มาเจอจับใจใน รอบ สองก็ชนะจับใจมาอีก0เข้ามาเป็นที่หนึ่งของสายบีเข้ามาเจอกลุ่มเอครับจับใจครับแล้วก็ชนะจับใจมา4-1เข้ารอบชิงชนะเลิศครับมาเจอกับนี่ฮะ มาเจอกับเซเว่นวันเนี่ยมาดูว่าใครจะได้ใครได้รางวัลที่หนึ่งชิงชนะเลิศนะครับ ครับคุณนี่ครับลูกชายของเจ้ามาดเนี่ยจากจอมพระไปได้ไหมลูกนี้โอ้โห นี่ครับคนนี้ดูครับลีลาครับหมายเลข9ยิงคนเดียวไป7ลูกนะฮะขึ้นมาแล้วตอนนี้ ยิงแล้วโอ้โห บอล ตอนอายุเท่านี้เจ้าเพชรยังไม่ได้เล่นบอลนะคุณหมอยังไม่เล่นนะ ไปแล้วจอนี้ โอ้โห มาแล้วครับบอลคู่นี้เปิดยาวโอ้โหกดโอ้ยมาเลยครับกัปตันทีมไอ้หนุ่มผมแดงจากโอ้โหมา นี่ครับไปแล้วครับหมายเลข9ทันไหมนี่ครับ13คนนี้ยิงไปคนเดียว6ลูกครับ13ครับ13ของจอมพระนะฮะ ธนากรมาแล้วหมายเลข27ได้ไหมไปดูลีลาครับดูลีลาดูกันโดนแล้วตอนนี้โดนทักทายแล้วครับมาแล้วครับธนิกร แถว2มีใครไหมแถว2เรียบร้อยยังโอ้มาเฮ้ย ปล่อยมาโต้กลับมาเจอกันหน่อยครับมาเลยลูกนี้ดึงให้ไปนี่ครับลูกชายของจามาศหลอกครับตรงนี้เจอรุ้งครับเจอรุ้งสองหมายเลข9ไปเองหมายเลข9ไปเองครับโอ้โห นี่ครับไวมากไวมากครับ 3ยิง6ลูกครับของ เซเว่นวันเนี่ยของจอมพระนี่ครับคนนี้นะครับหมอเอาแล้วครับไหลมา ที่นี่ครับไปแล้วคนนี้เข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายเรียบร้อยไหมเรียบร้อยโอ้โห เข้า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 ตีลังกาเลย เบอร์9 assist ด้วยครับนี่ครับ playmaker ในแดนกลางก็เป็น key man ครับคอยเปิดบอลลูกนี้เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยไม่เข้าไม่เข้าโอ้โห ไหลมาพลิกไปโอ้โหเฮ้ยไปลูกนี้หาพื้นที่หาพื้นที่บังบอลเป็นด้วยบังบอลเป็นเฮ้ยไปแล้วไปเฮ้ยหลอกหลอก เฮ้ยโดนไหมเร็วจับบอลแล้วนิดนึง ไประวังล็อกล็อกคืนมาใช้แรงล้วนๆแถวสองเฮ้ยรออะไรอีกไปนี่ครับ เฮ้ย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 ดูลีลาดูนี่กันมาบอลเฮ้ย เป็นลูกออกนะ ของคุณ เนตรพัฒน์เรียบร้อยยังโอ้เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้อันตรายจริงๆฮะต้องดูที่คนมาครับตั้งแต่เช้ามารอคอยดูบอลคู่นี้เปิดมาผู้สาประตูโดนไหมยังโอ้โห นี่ครับตัวนี้มันอันตรายจริงนะพัดยิงไปได้7 ลูกนี่ครับโอ้มันตัวเล็กแต่มันคล่องครับมาจังหวะนี้ โอ้ไปโอ้ลีลาโคตรบอลจะรู้ไปได้ไหมนี่เฮ้ยโอ้มาแล้วจังหวะนี้เลย บอลมันหรือเปล่าเนี่ยเราดูเยอะขนาดนี้ครับดูครับคนรู้ให้ความ สนใจบอลคู่นี้ครับเฮ้ยเฮ้ยแถวสองยิงครับดูมาที่สะบัดโดนไปลูกนี้เฮ้ยไม่เข้าครับโอ้ยเฮ้ยโอ้มาแล้วโดนโต้กลับโดนโต้กลับโดนไหมโดนไหมลูกนี้เฮ้ยขวาล็อกล็อกเฮ้ยเฮ้ยนี่ครับผู้หญิงคนนี้ช่วยอีกแล้วครับไม่เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเฮ้ยเฮ้ยโอ้ดูเก่าครับแม่ ไม่โดนโดนโอ้ เข้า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 ดีลงเล่นกับผู้ชาย โอ้ย2-0แล้วสองเฮ้ยโดนไปดูดิยังโอ้มันนิ่งมากสนามครับ โอ้โหถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะฮะ ของ ทุกทีมครับต้องขอบคุณทุกทีมที่ส่งทีมเข้ามาร่วมด้วยอ้าว โมงเกือบเข้าประตูตัวเองเอาเฮ้ยมันทำดูมันทำ โอ้ เทพีเองโชคต่อไป สร้างเกมขึ้นมาใหม่ครับนี่ครับไปแล้วครับตอนนี้ ที่มา โอ้โหกลายเป็นบอลสนุกเลยครับบอลคู่นี้ 2-1ครับแต่มาอีกลูกหนึ่งเป็นปัญหาเขาไปโดนแข่หนึ่งลูกก่อน นี่ครับกัปตันทีมคนนี้ไม่ใช่ธรรมดาครับผมบอกแค่นี้ ข้ามมาข้ามมากัปตันทีมไหลมาไหลมาไหลมาไปแล้วตอนนี้โอ้โหดูช่วยได้ว่าช่วยได้มาไปแล้วครับตอนนี้ทันไหมไม่น่าจะทันครับขวาจับบอลมาที่ตัวนี้ครับทำคนเดียวเจ็บประตูครับนี่ฮะพัดกับว่าพัดเปิดเฮ้ย นี่ครับไม่ผ่านคนหลังดึงบอลลงมาช่วยกันมาเรียกยิงไปเรียบร้อยไหมไม่เข้าครับโอ้ย เฮ้ยเข้าทางมึงเมื่อไหร่ยุ่งเลยนะนี่ตัวนี้เข้าทางเมื่อไหร่ยุ่งเลยครับดูลีลาโคตรบอลอ่ะผมบอกเลยเฮ้ยดูโอ้โหเอาไม่อยู่แม่จังหวะนี้ ฟาว เอาโดนล็อกไหมโอ้ยไปแล้วริมเส้น เอ้ยเลยมันลูกมันดีเลยน้องล็อกเอาโดนดิให้ถ้ามีพื้นที่โดนเลยนะถ้าให้มันมีพื้นที่โห้ยลูกนี้ โอ้ยมันจะไม่ดี ผมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกับตันทีมตัวนี้กับตันทีมที่มันเอาตัวรอดได้ไปแล้วครับหมายเลข10ไปแล้วไปแล้วเจอ13โอ้ยมาให้คืนยังเหนียวไปแล้วไปโอ้โหต้องขอบคุณที่ครับเรียบร้อยยัง โอ้โห เกิดโค้ชเยอะเหลือเกินจังหวะนี้เอาหน้าประตูเรียบร้อย ไปได้ไหมไปได้ไหมลูกนี้ โอ้ดูวิ่งมาจับบอลลงมาโดนไหมหมายเลข13มันหลอกอีกแล้วหมายเลข3ดูสเต็ปดูมันหลอกดูที่ไหนดูความเคลื่อนตัวมันโอ้โห ผู้ชาย เอ้ยไปแล้วหลอกไหมไปได้ไหมเอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหมโอ้ เอา สวยเลยหมดเวลาครับจอมพระหรือว่าเดอะเซเว่นนะได้แชมป์ไปครับโอ้ยสนุกจริงๆครับบอลคู่นี้โอ้ยนี่ครับสุดยอดมากสู้กันเต็มที่เลยฮะแพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมไปนะครับ วันนี้ครับมีรางวัลจากเจ๊ฟางครับมีมากเหลือเกินนะทั้งนักเตะยอดเยี่ยมทั้งทีมผู้จัดการยอดเยี่ยมครับนี่ครับหลายๆคนครับวันนี้ได้รับถ้วยกันนะ บ้านโดยสวัสดิภาพครับเราจะมีทัวร์นาเมนต์นัดสำคัญรอท่านอยู่ครับคุณหมอจะจัดช่วงจะเปิดเทอมครับเตรียมทีมไว้นะ
1 2 3